ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาทำปีกนั่นเอง ปีกก็จะเป็นในของตอนนี้ โอเคผมจะใช้เป็นปีกครบรอบสิบปีนะที่จริงจะใช้ปีกอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะลงออฟของปีกอะไร โอเค พี ที ที่ผมจะใช้ในตอนนี้นะครับก็คือจะเป็น เก้าสิบเจ็ดนั่นเอง หรือว่า เก้าสิบห้า เก้า อ่า ดีๆต่ำสุดก็ขอให้เป็น เก้าสิบห้าแล้วกันนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะพาลงเป็นในส่วนของสายกลางคล้ายๆกับสายกลางเหมือนเดิม แต่ว่าจะต่างกันนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่า พี ที มันน้อย พี ที เนี่ยเราจะลงเป็นที่แบบว่ามี แม็ก แม็กของ MATK INT ความเสียหายแล้วก็เป็น Critical นะครับตันให้หมดเลย โอเคแล้วก็จะพาทุกคนลงกันเลย มา ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาลงไปเลยดีกว่านี่จะเป็นปีกนะครับผมปีกครบรอบ เก้าสิบเจ็ด point เทคนิคการลงก็จะคล้ายๆกับอันแรกนะครับผมนะคือคือเราจะเหลือให้ขั้นต่ำที่ ห้า point นั่นเอง ตรงนี้ สิบเจ็ด อืม อ่าสักครู่นะครับผมจำไม่ได้ว่าตรงนี้โอเคเราจะไม่ลงของเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเราอยากเป็นลงเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกันหรือเราจะลงเป็นสายธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมความชอบของแต่ละคนเลย ซึ่งผมจะลง ตัวนี้ดีกว่า เก้าสิบเจ็ด ซึ่ง point แต่ละ point ที่มันไม่เท่ากันเราก็ต้องอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับผมเทคนิคการลงแตกต่างกัน โอเคผมจะลง ก็คือจะลง MATK ไปก่อนแล้วก็ลงความเสียหายคิดที่เข้าไปถ้าว่าใครอยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลงเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ไปได้นะครับผม จากนั้นเราก็ตามด้วย critical ของเรานั่นเอง คลิกหนึ่งก็จัดไปเลย แต่ว่าในส่วนของลบนะครับผมที่ลบผมจะลบเป็น เป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะครับผมถามว่าทำไมต้องเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่า มันใช้ พี ที น้อยกว่าแค่นั้นเลยครับเหตุผล <laughs> เหตุผลไม่มีอะไรมากคือมันใช้น้อย ประมาณนั้นครับผมโอเคได้ สี่ร้อยสามสิบ นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากเนื่องจากว่าเราลบไปสี่ช่องนะครับผม โอเคเราก็กดไปเลย จะไม่ซีเรียสอะไรมาก โอเคเราก็จะมาลงที่เราอยากได้เลยนะครับผมก็จะเป็น สิบห้า แล้วก็จะเป็น อิน แล้วก็ตามด้วยความเสียหาย ยี่สิบสาม เอาแม็กซ์สุดไปเลยนะครับผม แล้วก็นี่ สามสิบ ก็จะได้มาประมาณนี้ นั่นเองซึ่ง แปดสิบเจ็ด ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็กดไปได้เลย ได้เลยไม่ได้ มานาไม่พอ ขอเติมมานาแป๊บหนึ่งนะครับผม อืม ตัวนี้จะเป็นคลังพิเศษนะครับ ก็สามารถไปเปิดกันได้ เอาไว้เก็บ พี ที point ได้ เวลาที่เราเติมเข้าไปก็สามารถเติมเข้าไปได้ แต่ว่าเวลาที่ถอนออกมาต้องเสียค่าถอน สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเป็นปกตินะครับจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าเติมคอร์สน่าจะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลงออฟต่อดีกว่า ตัวนี้ก็จะลง max ไปเลยนะครับผม status เราก็เป็น int max ไปเลย ความเสียหาย max ไปเลย แล้วก็อัตราที่เข้า max ไปเลย ไม่ต้องสนใจมากก็จะได้ประมาณนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้น่าจะสั้นกว่าง่ายกว่าเร็วกว่า <laughs> แต่ว่าที่จริงก็ ก็ลงง่ายประมาณนี้แหละ แต่ว่า ออฟมันอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นสายกลางด้วยแหละ แล้วก็ ความเสียหายคิมันก็อาจจะยังไม่พอสำหรับบางคนนะ อัปเกรดไปเลย แต่สำหรับบางคนมันอาจจะถือว่าเยอะมากๆ โอเค เราก็จะได้วันนี้ ส่วนอีกอันก็ใส่เป็นหินเวทนะครับผม เราก็ใส่ไปเลย ตามสะดวกตามใจสำหรับใครที่ต้องการ โอเค เราหลังจากที่เราได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ตีบวกประมาณนี้ ตัวนี้จะมาตีบท S ไปแล้วนะครับผม ขออภัยในเสียงที่แปลกๆไปนะครับผม ผมพูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> โอเคมา แล้วก็เหมือนเดิมของเรา ability นะครับผม ก็ มาหาลุง ลุงครับ ตีอาวุธให้หน่อย ลุงเอล อุ้ย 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 one two three four five โอเค โอเค เมื่อกี้ขออภัยนะครับ ผมดูผิดนะครับ อาวุธผมหาย โอเค มาแล้ว แล้วก็ อ้าว กดผิดอีกแล้ว เป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไปหามาสามชิ้น เฮ้ย เดี๋ยวเกือบไปแล้ว อืม โอเค เราจะเอาลงของตัวนี้กันเลย จะได้มาเป็น โอเค ตัวนี้อาจจะใช้เงินเยอะหน่อยนะครับทุกคน เปลืองหน่อย แต่ว่าเราเน้นที่ความเร็วนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ราคาถูกก็จะมีอีกหลายเทคนิคนะครับ ที่จะทำให้เป็นแสงความหวังเป็นเก้านะครับผม สำหรับใครที่ถามว่าทำไมต้องทำแสงความหวังเป็นเก้าด้วย ก็เพราะว่าเวลาที่เราจะเอา status อื่นๆเนี่ย ของ ability เนี่ยมาใส่ มันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็จะประมาณนั้นนะครับผม โอเค เราก็จะได้มาแล้ว ในส่วนของปีกของเราเอง เราจะใช้เป็นออฟนี้ อุ้ย อ่า อันนี้เป็นแอปนะครับ จะเป็นออฟนี้นะครับผม ก็คือจะเป็น MATK Max Int Max ความเสียหาย Critical Max ที่เป็นหน่วยนะครับ แล้วก็ Critical อีก สามสิบ หน่วย จะเป็นประมาณนี้เอง ออฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค สำหรับใครที่อยากทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้ ง่ายๆ ไม่ยาก ยากแค่ว่าจะทำยังไง <laughs> จะหาอุปกรณ์มาจากไหนมาทำ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเป็นแค่นี้แหละครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผม หากว่าสนใจอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจากกันไปอีกแล้วนะครับผม ก็ขอตัดจบตรงนี้เลย โอเค บ๊ายบายครับทุกคน ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ